เซียนมอดมาแล้วครับ นะครับ แม่ต่อครับนะ นั่นๆๆๆ โอ้ แน่นอนแท้ว่า อันนี้นี่ตั้งเขา
เขาในบ้านเจอ เอามันคือบ่ออกมาอีกขนาด
จังหวะมันบ่แม่นแล้ว มันบ่ออก
คือมันเสี่ยงบ่
แต่ห้างบ่ลงเข้าไปแทงนี่ก็ยังบ่เห็นมันหลุม
ยังบ่ได้เห็น
ต่อมันนั่น ต่อมันแถต่ำ
ไปเลยครับ มาแล้ว ประมาณเมื่อกี้มาประมาณเกือบ 2 พุ้นละ
โอ้ย น้ำเห็นตอนนี้
มัน 150 เมตร หา 200 เมตรได้ปะ ไกลเด้ แต่นี่ไปพุ้นน่ะก็ 50 เมตรเด้น่ะ
พอดีตกวางปลากระถินนะลง บ่ปลากระถินลงกับคู่สะ
นี่นี่ ปึ๊บ ไอ้หันนะ นั่นนะ ปั๊บ เห็นบ่ นำไปครับ นาทีกว่าๆ มาเบิ่งกัน สิอยู่ประมาณจัก 100 เมตร โอ้ ต่อเพิ่นเห็นแล้วครับ ต่อเพิ่นหมายไว้แล้ว ต่อฮังนี่
โอ้ย สองฮัง
ผู้ครับผู้ ฮังมัน ซูมบ่ได้ เอาบ่ได้ครับฮังนี่ มีเจ้าของแล้ว ใส่ โอ้ มีอีกฮังหนึ่งพุ้นครับผู้ อยู่ปลายไม้ผู้ เขาสิบ่เห็นอยู่บ่ มันใกล้กันปานนี้
บ่เห็น
คันเห็นเขาต้องมัดไว้เนาะ
เห็นอะไรเห็นเลย โกตกน้ำ ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้